อ่าถ่าย อันนี้คือเมนูคานิมิโซะนะครับ ต้นตำรับมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น เมนูใหม่ของร้านฮามาโกะซูชินะครับ ชื่อว่าคานิมิโซะครับ จะมีทั้งหมด4หน้าครับ อันนี้จะเป็นหน้าต้นตำรับครับ กดกล้องลง เห็นไหมมันเห็นไหม
มันต้องเจาะรูประมาณนี้ไม่ให้กระดองมันจะไม่ไหม้เร็ว
ต่อไปอันนี้เป็นหน้าไข่แซลมอนครับ
อ่า
จะเป็นท้องแซลมอนแล้วก็ไข่แซลมอน
ส่วนอีกสองหน้ายกจานขึ้นมา
นะครับ อีก2หน้า อันนี้จะเป็นหน้า หอยเชลล์ครับ แล้วก็ไข่ดิบ
จุดๆให้จะได้เวียน
เผื่อเอาไปตัดเป็นแบบนี้นะ
เนี่ยความหมายคือเจาะรูประมาณนี้
อ๋อให้มันมีไฟใช่ไหม
ใช่ให้มันออกรูตรงนี้
อย่าเพิ่ง เอาหน้าไหน
เอานั่นไหนก็ได้ก็ถ่ายรู
หน้านี้ เราจะกินหน้านี้
เดี๋ยวมันก็จะ
ต้ม ตับ โอ๊ย ร้อนร้อนร้อน
ปล่อย
แล้วมันต้องรอประมาณกี่นาทีอะพี่โต
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ร้อนถ้าเราเวฟอุ่นๆมาเนี่ยมันจุดแป๊บเดียวมันติดแล้ว
อ๋อ ให้มันผุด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 ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็ติด คือความหมายคือเราต้องอุ่นให้มัน
อันนี้วางไว้นี่ก่อน
ได้ที่มันไง
เนี่ยควันมันต้องอย่างนี้ ควันต้องอย่างนี้
เนี่ยพี่อะใช้แอลกอฮอล์ดีกว่าทานมันจะเร็วกว่าเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้ว
อันนี้ชุดละ159 บาทครับ ถ้าเพิ่มข้าวสาหร่ายเพิ่มอีก29 บาท ได้ข้าวแล้วก็สาหร่ายเพิ่มครับ แต่ถ้าอยากได้เป็นหน้าไข่แซลมอน ท้องแซลมอนอย่างนี้ครับ189 บาท
เมนูใหม่เร็วๆนี้
ต้องคนด้วยป่ะ
เดี๋ยวลูกค้าคนนี้
หอม หอมอะไร
นะ
หอมอะไรหอมเหมือนปูย่าง
นี่มันถ้ามันเริ่มร้อนมันจะออกกลิ่นอย่างนี้ เอาหน้านี้มาให้พี่เวฟมา เนี่ยเวฟได้เนี่ยหน้านี้เวฟได้ เวฟให้
นี่ไงมันเริ่มเดือดแล้วพี่โตเราต้องคน
เออ
นี่ไงมันต้องคน
หนึ่งด้วยแหละต้องเจาะรูให้มันด้วยต้องเจาะรูให้มันมันจะได้ช่วยเร็วขึ้น
เฮ้ยหอมอ่ะ
หน่อย
อืมเออเนี่ยหนึ่งแอคหน้าอย่างเงี้ย คืออะไรให้หนูตั้งแบบนี้เหรออ่ะพี่จะกิน
ใช่มันต้องคนนี่ไงมันเริ่มขึ้นมาแล้ว
น้อยไป ช่วยมันหน่อย
พอพอ
อ๋อ
ขอดมก่อน <laughs> หอม นี่อย่างเงี้ยน่าจะกินได้แล้วมั้ง
แต่ถ้าเราเวฟมันก็แป๊บเดียวมันก็ได้ เวฟให้มันร้อน
นี่ถ้าสั่งเป็นชุดก็จะได้ข้าวด้วย ขอชิมกันว่าร้อนยัง ก็คือมันปูแหละ
หอมเลยแหละ
ก็เหมือนแบบ
ไม่แต่หอมมากเลยนะ
เออมันเหมือนกินปูอ่ะ
เออ
มันได้รสชาติปูเลย
อร่อย
ใช่
กินทุกวันก็ไม่เบื่อหรอก
เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเนี่ย
มันเดือดแล้วนะเออคนคน ตอนนี้พี่ไปเวฟนี่ให้ จะได้ถ่ายรูปตรงนี้
ถ้าร้อนๆจะอร่อยกว่านี้แต่ต้องรอก่อน
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้พี่เวฟมาให้แล้วมันก็ร้อนอยู่
อ๋อ
แป๊บเดียวมันก็ร้อนนะเห็นไหม
อืมอย่าให้มันเละอย่างเงี้ย
อืม
ผมจะกินให้ดูก่อนอันเนี้ย
อ่ะกินอ่ะกินเลยอ่ะอ่ะ
มันจะมีสูตรของมัน
มันมีกาวอีกอันหนึ่ง ที่ไม่กินไม่กินจะเบื่อ
อุ้ย คนกินจนเบื่อด้วย
โอ้ยอยู่ร้านเก่าก็ชิมตลอด
นี่นะครับ ต้องใช้ช้อนตัก นี่ทาไปก่อนตัก
ทำมันจะมีคำนึง
โอ้ เป็นซูชิหน้ามันปูนะครับ ก็ห่อมันจะร้อนไหมเนี่ยกินเข้าไป โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยแต่ว่าร้อน ไหนลองหน้านี้สิ
มันต้องกินร้อนๆ
ต้องคนใช่ไหม
นี่ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเศร้าเลยนี่
ว่ากินข้าวคู่กับสาหร่ายอะข้าวนะ
ถ้าคุณเยอะไปแมคโครก็ซื้อกับถ้วย มันง่ายกว่าทาน ปึ๊บปึ๊บติด
เราจะจบคลิปกี่โมง
ได้อยู่ถ่ายไปเลยถ่ายไปเรื่อยๆ
เปล่าเริ่มอยากกิน
อ๋อ
เอาวะ
มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
พูดเล่นพูดเล่น
ตักมาอย่างนี้แล้วก็ราด
พอ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ตัดกล้องไปแล้วถึงจะได้กิน เดี๋ยวดูเขากินแซ่บมากอ่ะ
แล้วแต่กับไข่กุ้งนะมันเหมือนไข่ปูเม็ดเล็กๆอะ โอเค ตัดมันดำไหมพี่โต
นะ
มันดำ
โอเคผ่านยกนิ้วนิดนึงปิดกล้องแล้ว
ใช่ปะ
ดำไหม
ดำ
แสดงว่าต้องทิ้ง
ส่วนมาก
ฝากเมนูนี้ด้วย
เขาไม่ค่อยรีวิวกระดองอ่ะคือใช้ทิ้งเลย
ฝากเมนูใหม่ฝากเมนู
ใช่
ต้องอย่างนั้น
ใหม่
ฝากเมนูใหม่ด้วยนะครับคานิมิโซะ
ไม่
ฮะ
ถ้าเราไม่ใช้ต่อมันดูน่าเกลียดครับ
นี่
คน
มีแต่ละหน้าครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันต่อ ต้องอันนี้ลงกันเลยนะ